สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง WindBreaker ตอนที่สี่ค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะก็จบไปที่เอ่อพวกซากุระเนาะเอ่อกำลังจะไปไปเจอกับ อุเมบิยะชายผู้อยู่อันดับ ที่หนึ่งอยู่ตำแหน่งสูงสุดของโรงเรียนฟุริน ซึ่ง เสียงเดียวกับโกโจซาโตรุนั่นเอง <laughs> เราไปดูมาแล้วหาข้อดูข้อมูลมาแล้วคนพากย์คนเดียวกันนะคะ ก็ ก็หลังจาก ไปเจอนะไปเจอพวกชิชิโท ที่อยู่อีกย่านหนึ่ง มาฟาดเด็กโรงเรียนฟุริน ไปคนนึงก็ เหมือนมันก็จะออกแนวมีการแบบท้าท้าทายทายกันหน่อยแม้เพราะว่าซากุระก็แบบไปพูดทิ้งท้ายเขาไว้แบบนั้นเนาะ ทางคุณคุณคุณแว่น ชื่อจำชื่อไม่ได้เลยโทกาเมะหรืออะไรสักอย่าง ทางฝั่งชิโซก็แบบโอ้โอเทโลคุง <laughs> อยากกระทืบเธอจังเลย <laughs> ดูดูเป็นคำแบบพูดคุยแบบโอเคเข้าใจก็เลยต้องมีการแบบมาพูดคุยกับทางอุเมมิยะเนาะเพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วพอพอแล้วพอเกิดเรื่องตอนนั้นก็เลยแบบเออต้องมา เพราะมันก็ดูเหมือนจะจะมีเรื่องอ่ะ <laughs> มันดูมีแววว่าจะต้องมีเรื่องแน่ๆเลยก็ต้องมาแจ้งให้อุเมมิยะรู้เนาะว่า เด็กปีหนึ่งเราก่อเรื่องแล้ว <laughs> แต่ก็โผล่มาในสภาพที่แบบเซอร์ไพรส์คือแบบ เอาจริงคือฟังแต่เสียงก็รู้สึกแหละว่าเราแบบดูกวนๆเนาะอุเมมิยะ ดูแบบกวนๆกงๆอะไรแบบนี้เนาะ แต่แล้วก็คือเป็นคน รักป่ารักธรรมชาติ <laughs> ทำสวนอยู่บนดาดฟ้านะคะเอาแสดงว่าที่โรงเรียนนี่ไปดูเขียวชอุ่มขนาดนี้เป็นเพราะแบบ ผู้อยู่สูงสุดของโรงเรียนคือรักธรรมชาติใช่ไหม <laughs> ดูแบบเพราะเราก็สังเกตเลยว่าโรงเรียนก็คือแบบดูแบบอาจจะมีเพ้นสีกำแพงอะไรเยอะแยะมากมายแต่คือแบบ มันก็มีความเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านต้นไม้สวนเสริญคือสวยงามมากจริงๆ เนาะก็ ต้องมาดูกันว่าหลังจาก เจออุเมมิยะโดยเฉพาะซากุระนี่ที่แบบอยากจะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งสูงสุดเนาะได้เจอกับชายผู้อยู่จุดสูงสุด กับตาตัวเองแล้วจะมีปฏิกิริยายังไงกับการที่เห็นเป็นหนุ่มรักธรรมชาติแบบนี้นะคะค่ะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
梅宮、大変なことになった。ああ、分かってる。
รู้ได้ไงวะ
もう知ってた。
<laughs> อีกาหรือเปล่า
苗と畑の数が合わないんだよな。
畑が一つ余るんだ。
คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
畑じゃなくてシシトウ。シシトウ？お前言い弱いのに大丈夫かよ。話が噛み合ってない。
ว้า จงใจวะเนี่ย
なるほど。ゲームか。
あれが梅宮。あの人が梅宮さんだ。あれ、どうした？みんな揃って。おい、トマト、
เขาแบบ
こっちがピーマンでナス、キュウリ、オクラ、みんな個性。
เชื่อง
大丈夫だよ。
ねえし、話し出すと気が済むまで終わんねえし、ほんとほんともう全部同じ草じゃねえか。ええ
คือใบมันก็ต่างกันนั่นแหละ
しかし放送の時もそうだったが、どこかふざけたやつだな。でも帰る。いっぱい実つくといいな。こいつの何が人を引きつけるんだ。
รักธรรมชาติ
今回のこと説明させてください。いたたまれないよね、この状況。商店街で万引きを、そいつを追って気づいたら獅子頭連の島に入ってしまって、あいつらに追い回されてもうダメだって時に、暴風林の人に憧れて調子に乗って、ごめんなさい。
佐々木。
なんで俺の名前。
รู้ทุกอย่างเลยวะ
火種になったっつうけど、それは佐々木が町と人を守ろうとしてくれた結果だろ。なら後のことはお兄ちゃんたちに任せなさい。
โอ้นี่แจ้
つけてくれたの？ああ、いえ、
ไม่รู้เหรอ
相手を蹴り飛ばして。蹴り飛ばした？そりゃ向こうもどうせ言葉で言っても聞かねえ連中だけど、そうか、蹴り飛ばしたか。俺がついていながら面目ない。追い込む。二人のこと見てろって言ったの俺でしょうよ。ほら、また胃が痛くなる。
もダメ押ししたのは。うるせえ、余計なこと言うな。
何、喧嘩売ったの。
あ、あいつらが力の絶対信仰を歌ってるくせに出せって言っただけ。全部言っちゃったね。
そうかそうか。うん、よく言った。俺も最近のあいつらはダセえと思ってたんだよ。さくらを守ってくれてありがとう。頼もしい弟が増えて嬉しいわ。
แบบดูแลกันแบบครอบครัว อืม หวงอ่ะ
耳の先まで熱くなる感覚。腹が立つほど気が抜ける。
แมวส้ม
なんとなくあいつらが惹かれる理由が分かった気がする。こいつがいると安心できるんだろうな。
แมวส้มได้รับความอบอุ่นจากมนุษย์
って何勝手に兄貴になってんだよ。
この町にいるやつはみんな家族だと思ってんだ、俺。カジか、どうした？
獅子
おいガジ、ガジ、どうした？
頼も
อืม
う頼もう頼もう
โอ้ย
頼もう。我は獅子頭連頭取
บุกมาถึงนี่เลยวะ
富山昌司。梅ちゃん、いざ尋常に勝負勝負勝負。
ดูดูกระหายนะ
と頭取、なんで頭取がここに。報復戦争。トガメ城ってことはあいつより強いってことか。
จะตื่นเต้นทำไมดิ เวอร์
今の
จิตสังหาร
え、さくらさん、
あ、スオさん、杉下さん、
ตามไปกันหมด
待ってください。
お前らはここにいろ。
ふざけんな。
二度は言わねえぞ。
ダメだ、足が前に進まない。本当に同じ人間か。
よう富山、いいもん持ってんな。そらうちのだ。
怒った怒った。
ดูจิตอ่ะ
嬉しそうだ。
あの梅宮と真正面から対峙して笑ってる。よーし、梅ちゃん。大満大満。先にそっちがちょっかいは十分だよね。
แต่ว่าแล้วก็ซาซากิเขาก็โดนก่อนอ่ะ
確かに先に手を出したのはうちからだ。
あ
だがな、
เออ
お前だって十分暴れてくれた。これでチャラだ。
え？ああ、うん、そうか。な、納得した。
早く帰った方がいい。
さあ梅ちゃん、ちょっかい出したよ。今度は梅ちゃんの番。ほらほら。
なんでそんなに喧嘩がしたい？
え？うーん、喧嘩したいっていうより梅ちゃんが欲しい。俺、てっぺんになってからなんでかつまんなくて。
เอิ่ม
でも梅ちゃんはヘラヘラしてる。
ก็ทัศนคติไม่เหมือนกันมันก็
そんなのずるい。だから風鈴を梅ちゃんごと俺のものに。そ、
แบบดูขี้อิจฉาเหรอ
そんなのめちゃくちゃだ。
そうか、しんどかったな。
は？
おいおい、何トンチンカンなことうちの大将に言ってんだよ。
え？
あのね、大将が一人で勝ち込みって閉まらないでしょうよ。そう話した途端、話は最後まで聞けっていつも。いやー、オスロ君、さっきぶり。
よう、向こうにいろって。
怠慢なら邪魔しねえけどよ、囲むのは気に食わねえんだよ。もうからみんな下がってよ。
ここでこれから差しでやんのは難しそうだよ。
มันถิ่นเขา
え？あ、ちょ、これまずいんじゃ。
お前ら動くんじゃねえぞ。
富山、お前の怠慢受けてやる。後ろの奴らを下がらせろ。
わかった。
村の大将は随分お優しいんだな。それともビビってるだけ
おい、潰すぞ。
んだよ。
ねえねえ、あの子さっきいた子じゃない？ほらやっぱり
ถ้าเขากลัวเขาจะกล้าตัวต่อตัวหรอวะ
あいつら地味なのに分かっちゃう僕ってすごく。いかつい顔面してる割に僕っ子なんだ。かわいいね。
まあまあ、みんな落ち着いて。怠慢やるにしても日は改めた方がいいよ。
え？
だってもうすぐ暗くなるよ。だってボコボコにした顔がちゃんと見えないじゃないか。ね、オセロ君。
自分の顔どうやっ。もしかしてみんな関係者？それなら梅ちゃん、みんなでやらない？
はあ？
それぞれがタイマンでやるってことね。
剣道の団体戦みたいな感じか。
เออ
いいね。
でしょでしょ。
เป็น
や
มวยใต้ดินเหรอ
ったやった。
最後まで聞いて。じゃあ選手は長司と梅宮、オセロ君。
さくらだ。
俺とあの長髪をやらせろ。
僕はそっちの眼帯と可愛い子に指名されちゃった。
おい。
えー、みんなでやった方が楽しくない？
俺らも。
ไม่ได้สู้เพื่อความสนุกอะ
だってよ。いいですか、柊さんと。
そうか。すまん、梅宮。俺もやるわ。
โจทย์เก่าอะหรือเพื่อนเก่า
よし、じゃあこのメンバーでいこう。それぞれのチームをかけて
หน้าแอะ
楽しんで喧嘩しよ
ชอบมาหาเรื่องฟูลินกันจริงวะ
う。俺がいていいんでしょうか。もちろんだよ。
เธอไม่ต้องสู้ดิ
さっきからうるせえぞ。
誰のせいでこんなことになったと思ってるんすか。
騒いでちょっとはお腹に。
れな。落ち着くから。
琴葉さん何も分かってないっす。し明日けるなんてことになれば。暴風林は獅子頭連に乗っ取られちゃうんすよ。暴風林がなくなっちゃうかもしれないっす。
騒いでなんとかなるもんでもないでしょ。大丈夫よ。あいつらそんなにやわじゃないってあんたも知ってるでしょ。
เดี๋ยวกินเหมือนอดอยาก
すが食い終わったんだけど帰っていい？早っ。
ไม่กินผัก
あ、いやでも梅宮さんたち来てないですから。だろう、待ってろっつった割に全然来ねえし。
そりゃあ説明するのも大変だろうさ。
けどよ、梅宮飯食いに行くって言ったんだろ。なんでこの店？
オムライス完食しといてよく言うわ。
昔から暴風林のたまり場で有名でね。喧嘩の前はここに集まるらしいよ。何より
หิวข้าว
今日の髪型もかわいい。似合ってる。この前話した野菜の苗な、こんなに大きくなったんだ。夏にはここにも届けるからな。
楽しみにしてるわ。
なんだありゃ。
お気に入りなんだよ。
なんだ、彼女かよ。
ああ、そっちか。
ちげえから。
そうだ、バカ言うな。彼女なんてチャラついたもんか。俺の妹だぞ。
それもちげえから。
พี่ น่าจะพี่สาวมากกว่านะ
はあ、同じ施設で育ったのよ。それで梅が勝手に言ってるだけ。
そんなことか。いや、ちょっと待て。妹？姉じゃなくて。
じゅうろく、
เออ
あんたとタメよ。
嘘つけ。
จริงด้วยแหละ
老けすぎだろ。どう見ても二十歳こ。
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าแต่ว่า
そうなんだよ。琴葉は大人っぽいんだよ。もう杉下ったら。
梅宮は琴葉ちゃんを溺愛していてな。もし琴葉ちゃんが危ない目にあったなんて知っわかるな。
ううまい。琴葉のオムライス日本一。
คือไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาแต่อาจจะด้วยแบบภาพลักษณ์แล้วอาจจะแบบ
あれ、ヒイラギ来ないの？
เพราะแบบไม่ได้แบบมันไม่ได้ดูเหมือนนักเรียนไงอาจจะเพราะแบบมาทำร้านอาหารอยู่อย่างนี้ก็ได้มั้ง
俺も最近のあいつらはダセえ。
と思ってたんだよ。
あいつら前は違ったの。
แล้วจริงๆพฤติกรรมมันก็ดูแบบก็ดูผู้ใหญ่อะไรอย่างดูโต
力の絶対信仰。ついに喧嘩の強さを求めるチームだった。厨房を追い回すようなことは絶対。昔一度うちとあいつらが派手にぶつかったことがあってな。壮絶な乱闘だったが、妙に気持ちのいい喧嘩だが、富山が頭取になってから悪い噂が目立ち始めた。今日みたいなよそでも喧嘩を一方的にふっかけられたって話はいくつも聞いてる。
คือแบบกระหายการทะเลาะแบบ
富山も戸田でも誰よりもチームを思うのような奴らだったのに、なんでこんなことになったんだか。
ชีวิตอาจจะเบื่อ
ま、
เบื่อ <laughs> ไม่มีอะไรทำเบื่อ
原因？どんな？
詳しいことはわからん。明日話せばわかるさ。
明日は喧嘩しに行くんだぞ。
いやいや、喧嘩は対話よ、さくら君。拳は時に言葉より相手。まあ俺たちにしか通じない言葉だがな。コトハ、おかえり。
とっくにラストオーダー過ぎてるわよ。
よし、明日は遅れんなよ。コトハ、また来るからな。
あ、あの、ちゃんとお礼を言えてなかったので、助けてくれてありがとうございました。明日はどうかよろしくお願いします。
心配すんな、大丈夫だ。
頑張るよ。別にお前のために喧嘩するんじゃ。
バカね。
อยากจะพูดยิ่งนะ
でいいのよ。
อืม หรือไม่ก็ไม่ต้องพูดก็ได้เขินก็
お兄ちゃんたちに任せなさい。
任せとけ。
よし。
さくらさん、顔真っ赤っすね。うっせえ。
喧嘩は対話、拳は言語。考えたこともなかった。
よし、そんじゃまあ
นี่นี่ก็มาด้วยอ่ะ
行きますか。
มาเป็นกรรมการ
こんな自分のため以外の喧嘩な。でもなんでかわかんねえけど、
เราต้องมาสู้ที่
いつも以上に負ける気がしねえ。
นี่เหรอหาจุดแบบจุดที่เป็น ตรงกลางระหว่างสองฝั่งได้ไหม
梅ちゃん、ようこそいらっしゃい。
邪魔するぜ。
ก็คือจะต้องสู้กัน คือไม่รู้ <laughs> คือสำหรับเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนฝั่งชิชิโทเป็นคนเริ่มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาลงไม้ลงมือกับซาซากิก่อนจริงไหม แต่ก็อาจจะเพราะซาซากิก็คือเป็น ก็อาจคือเพราะซาซากิก็เหมือนเป็นแค่เด็กมอต้นโรงเรียนอื่นใช่ไหมคือไม่ใช่เด็กฟุริน มันก็เลยโอเคก็อาจจะแบบเออเหมือนว่าเป็นทางฝั่งฟุรินที่ ไปทำก่อนแต่คือนั่นแหละคือชิชิโตะก็แบบดูเหมือนแบบ เหมือนกระหายการต่อสู้อ่ะโดยเฉพาะยิ่งตัวคนหัวหน้าโจจิอ่ะ ดูแบบดูกระหายอ่ะหน้าตาก็ดูจิตจิตด้วย แต่เขาบอกเมื่อก่อนไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอาการเบื่อ เหมือนแบบสู้กับใครก็ชนะตลอดแล้วเบื่ออย่างเงี้ยหรอไง <laughs> แบบเออเหมือนแบบเริ่มอิ่มตัวแล้วแบบพอมาเจออุเมมิยะที่แบบดู happy อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดอาการอิจฉาเหรอ แบบรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแบบเฮ้ยตัวเองก็อยู่จุดสูงสุดแต่แบบไม่ได้แบบ เออไม่ได้มีอารมณ์แบบ สงบสุขคือเออคืออาจจะแบบรู้สึกว่าจิตใจไม่ได้สงบสุขขนาดนั้นหรือยังไง หรือไอ้การที่แบบมันไปอยู่ตรงจุดสูงสุด เนี่ยแบบ อย่างอุเมมิยะเขาอาจจะไม่ได้แบบไปอยู่ตรงจุดสูงสุดแค่เพียงเพราะว่าเอ้ยเขา ทะเลาะวิวาทเก่งหรืออะไรแบบนั้นแต่ว่ามันด้วยเรื่องแบบ มันเหมือนแบบเป็นสูตรรวมของจิตใจอ่ะ เอออะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าที่แบบ ทางฝั่งโจจิเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันแตกต่างกันยังไงอะไรแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะนี่ลองคิดเอง แล้วก็มีคู่ของคุณฮีรากิเนาะกับคุณคนนั้นของฝั่งชิชิโทที่ เหมือนเหมือนมีมีคดีกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนคือมันดู feel เหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนเก่าไม่รู้นะเพราะแบบคุณฮีรากิก็ดูแบบแบบเฮ้ยแบบทำไมแกแบบมาเสนออยากสู้กับฉันอะไรอย่างงี้ ก็ตอนหน้าก็ จะเริ่มต่อสู้แล้วเพราะว่าก็คือเราต้องไปสู้ทางฝั่งที่เป็นของเขตชิชิโท ไม่มีเขตไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่มันดูเป็นกลางเพราะว่าเขา เขาบอกว่าพอเลยไอ้อุโมงค์ตรงนั้นไปมันก็เป็นฝั่งของชิชิโทใช่ไหม เออน่าน่าจะแบบหาสถานที่ที่มันดูแบบ ดูตรงกลางกว่านี้ไหม <laughs> คือสู้กันในอุโมงค์ <laughs> เออไม่รู้ ถึงจะไม่ได้แบบไปสู้กันตรงบริเวณโรงเรียนแต่มันก็ยังดูแบบมันก็ยังเป็นถิ่นคนอื่นอยู่ดีอ่ะเออ ก็ต้องรอดูตอนหน้าว่า การต่อสู้จะเป็นยังไง ในแต่ละคู่ <laughs> ผลลัพธ์การต่อสู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วที่บอกว่าการวิวาทคือภาษาคือจะเราจะได้เข้าใจ ทางฝั่งชีโทโดยเฉพาะแบบ ตัวโจจิหรือโทกาเมะไหมว่าเออ ทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ <laughs> จากที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างที่อุเมมิยะบอกเนาะค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย